มันมีลูกหลานที่ประจำอยู่ที่ออกข่าวอยู่อ่ะ
นาว่า โอ้นาว่าลูกหลานเหรอ
ลูกเป็นญาติของลูกสะใภ้
อ๋อ
สอนไปอะแหละแต่เขาขายไม่ได้ดีเหมือนผมหรอก
บางรักเหมือนกันนะเห็นป้ายอยู่
ไม่ใช่เป็นผมสอนไป
ฮะ
เป็นลูกหลาน
อ๋อ อันนั้นลูกศิษย์ใช่ไหม แต่ว่าเห็นขายดีแล้วก็มาถาม
ขายดีไหมล่ะ
โอ้โหก็ไม่มันหลายเจ้าอยู่นั่นน่ะเออ
ออกข่าววันนั้นเห็นไม่มีคนซื้อเลย
<laughs> ก็ดูอยู่ใช่ไหม ครับวันนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาสดกันที่ ตลาดนาประชัยนะครับกับร้านนี้นะครับถือว่าเด็ดที่สุดแล้ว ปากซอยทางเข้านะครับขาหมูบางรัก นี่หม้อเบอร์อะไรนี่ป๋า
เบอร์60
เบอร์60ดูครับท่านผู้ชมขายดีไม่ดีต้องต่อคิวนะครับ เริ่มต้นที่ถุงเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้แต่ก่อนเท่าไหร่ ปรับราคาขึ้นนิดนึงนะครับหลังจากหมูขึ้นก็ตอนนี้ถุงที่70 บาทมีขากิมีขาหมูมีไข่ โอ้โหร้านนี้ใครได้ลิ้มรสชาติแล้วต้องติดใจ ต้องกลับมารอคิวซื้ออีกนะครับ ผมให้ฉายาว่าขาหมูต่อคิวนะครับที่นี่ บางทีสั่งกิน พักพวกบอกต้องเอาไปแช่ไว้กินเป็นอาทิตย์ <laughs> อันนี้ขายมายาวนานหรือยังป๋า
ก็ตั้งแต่8 ปีแล้วนะ
8 ปีแล้ว อยู่นะแถวนี้ใช่ไหม
ตรงเนี้ย8 ปีแล้ว
อยู่ที่นี่8 ปีโอ้แต่ว่าที่อื่นไม่นับ
ก่อนก็อยู่ตรงนี้
ที่อื่นไม่นับใช่ไหม
ก็ที่อื่นทั่วๆไปทั้งหมดรวมๆ8
โอ้โห
ปี
8 ปี
ครับ
สูตรนี้ได้มาจากไหนนี่
อ๋อสูตรที่ได้มาจากกรุงเทพเลยญาติกันขายอยู่
โอ้ญาติกันขายใช่ไหมโอ้โหมีคนการันตีแล้วอร่อยจริงค่ะร้านนี้ <laughs>
ญาติกันขาย ญาติขายอยู่
ขาหมูยืนนานนะครับนี่เขาให้ฉายา
กิโล8นะเมื่อก่อน
อยู่แถวกิโล 8
อยู่ กิโล 8อยู่คูบอ้ล
โอ น้ำซุปเข้มข้นครับท่านผู้ชมป๊าด
อยู่คูบอลนะ คูบอลตอนนี้ลูกก็อยู่ขายอยู่คูบอลซอย27
คูบอล โอ้นี่เบอร์60นี่เต็มหม้อ
ต้ม3 หม้อเที่ยวหนึ่ง
3 หม้อเที่ยวหนึ่ง
ต้ม3 หม้อแล้วก็มารวมเป็นหม้อ
หมูกี่กิโลนี่หมูกับขาหมูนี่
ประมาณ140 โล
นัดหนึ่งอะนะ
ครับ
140 โล อ๋อโถ
พรุ่งนี้ไปนี่ดิ บึงหงหลงอ่ะ
เหรอ
บึงหงหลงต้มอยู่ประมาณ200 โล
บึงของหลวง200 โลอันนี้ตลาดเล็กเหรอเนี่ยบ้านแพงล่ะบ้านแพงอ่ะป๋า ประมาณนี้ โอ้ นัดละ100 โล200 โลท่านผู้ชม คือมาโพดแท้อันนี้ฮัน กระดอกกระเดี่ยขายดีจนได้ยืนนานมาสั้นสมเขาล่ำลือดีนี่ยืนถ่านานมาสั้น ถ้าไม่ยืนไม่ได้กินนะครับ เนื้อมันจะละมุนโอ้โหนุ่มมากนะครับ เริ่มต้นที่70 บาท ขายมานานกว่า8 ปี แถวนี้มานี่ลูกค้าประจำมาต้องได้ซื้อไหม เฮ้ยน้องล่ะมาซื้อประจำบ่
จ้า
เอาไปให้ผู้ใดมากเนี่ยอยู่เฮือนหัน
มากกันเบิดเลยจ้า
มากกันหมดป๊าดโถ ไม่ธรรมดาเด้นี่ ขาหมูยืนนานนี่โอ้โห เราลงตลาดตั้งแต่กี่โมง บ่าย 2กี่โมงหมดนี่ป๋าถามจริง
ก็ ถ้าฝนไม่ไล่นะ 6:30ก็หมดแล้ว
6:30หมดแล้วสับแทบไม่ทัน ไม่น่าเชื่อครับท่านผู้ชมนะครับ ผมก็มาหลายนัดแล้วนะครับ มาก็ไม่ได้เจอแบบว่าโอ้โหขาหมูที่คนที่ ต้องยืนรอคิวแบบ
คิวตอนนี้น้อยอยู่นะ
อันนี้ยังคิวน้อยเพราะว่าคนเพิ่งมานะครับถ้าฝนไม่ไล่นี่6 โมงนี่กลับแล้ว
เบอร์ติคิวยาวกว่านี้เลย
<laughs> ใช่ปกติคิวยาว <laughs> พี่แล้วทางที่ผมยืนพี่แล้ว ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่ขึ้นชื่อในตลาดนัดนาพชัย ที่ใครๆหลายคนมาต้องรอคิวเห็นไหม นี่ลูกแม่เพียงก็มาบอกโอ้โหเจ้านี้อร่อยที่สุดนะครับ เราขายยกขายังไงป๋า
ขาหนึ่งก็200
ขาหนึ่ง200
200ก็มีทั้งขากิบด้วย
รวมขากี่ให้ด้วย
นี่อันหนึ่งแล้วก็
อันนี้อันหนึ่ง
อันเนี่ย 200
อันนี้200
เนี่ยหมดนี่เลยนะ200
อ๋อโอ้โห
ก็ไม่แพง
แล้วก็ผักต่างหาก
ขายไม่แพง
ราคานี้เราปรับขึ้นนานหรือยังหลังหมูขึ้นราคาเนี่ย
ปรับหมูขึ้นมา
190
40% ผมปรับขึ้นได้10 บาทเอง
หมูขึ้น 40% ไม่นี่ขายเท่าไหร่ถามจริงราคาแรกๆ60ยืนอยู่ที่60
60 60แล้วก็มา ขึ้นไม่ทันหมูนะ10 บาทเนี่ยไม่ทันหมู
ไม่ทัน
หมูขึ้นเยอะ
แล้วปรับขึ้นอย่างนี้นี่กำไรลดลงไหมนี่
ก็พออยู่นะไม่
พออยู่ได้อยู่
ลดลงอยู่กำไรลดลงอยู่
ลดลงแต่ไม่มาก
แต่ไม่ว่าอะไรก็
เพราะว่าเราก็
สู้ๆกันไป
ถือว่าช่วยประชาชนด้วย
อันนี้100นะครับ
โถ
นี่ 100นะครับ 100
อันนี้ 100 โอ้ 100อันนี้100
ครับ
แถมน้ำซุปด้วย
น้ำซุปต้องให้อยู่แล้วนะครับไม่ได้แถมไปด้วยกันกับ
เข้มข้น ไปด้วยกันเลยนะครับนี่รอคิวนะครับวันนี้ถือว่าคิวสั้นนะครับนี่ปกติคิวยาวมากนะครับท่านผู้ชม
คิวสั้น
ผักนี่ ก็แต่ละวันนี่ไม่ธรรมดานะครับนี่น้ำซุปนี่ต้มมาหม้อเบอร์60อันนี้ก็เก็บไว้นะครับขายดีมากจริงๆนะครับไม่ธรรมดา ปลาสองหม้อพี่บอ น้ำซุปนี่เบอร์อะไรนี่
น้ำซุป2ถังก็ประมาณหม้อนึง
เท่ากับหม้อ60โอ้โห ก็ถือว่าเป็น signature ของตลาดเลยก็ว่าได้นะครับท่านผู้ชมมาแล้วเอากระดูกก็ขายบ่ ขายหัวกระดูก เอาไปเฮ็ดหยังกระดูก
กระดูกนี่แถมก็แถมนะ ขายซื้อก็ขาย
ซื้อก็ขายโอ้โหขากี่
ครับนะ
ขากี่นี่ขายยังไงขาหนึ่งนี่
ขากิ ก็สับให้พอเยอะหน่อยแล้วเนี่ยนะก็ไม่ขาดไม่ได้เป็นอันอย่างนี้หรอกคือมากกว่าอันหนึ่ง
เอาเหรอ มากกว่าอันหนึ่ง 70เนาะ
ครับ มากกว่าอัน
โอ้น่ากินมากนะครับขาหมูเจ้านี้
ครับ ประมาณบางทีก็2 อัน 100อย่างนี้
2 อัน 100
บางที ครับ
อ๋อ
สับดูให้เหมาะสมไม่ให้อิ่มกันทุกคนนะครับ
ให้อิ่มเลยโอ้ยคักคักคัก
ธรรมดาเราคือมาทางพีของมื้อนั้นมื้อนี้ผมคือไปพีแต่ว่า
ไผ มื้อนี้ไปพี่บ่มาอีกแล้วครับต่อคิวอีกแล้วครับ ป้าดโทษพุ่นนะคักอีหลีได้นี่ อันเจ้ามาซื้อดูอยู่บ่
จ้าก็คือ
อยู่ไสนี่อยู่บ้านใด
อยู่ตอนกลางจ้ะ
อยู่บ้านโนนกลางบ่รสชาติเราเป็นจังไดคือมาซื้อดูแท้
แซ่บอยู่จ้ะ
แซ่บบ่มันเป็นจังไดแซ่บแบบใดเอาว่าเป็นฟังดู
ที่ว่าแซ่บจะแซ่บก็แซ่บแล้ว
ฮะ แซ่บก็แซ่บแม่นบ่หรือว่าแซ่บน้ำหมู
บ่จะแซ่บอีก
เออ อ๋อท่านผู้ชมนะต่อคิวเลยนะครับนี่ ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับถือว่าเป็น signature ของที่นี่เลยนะครับขาหมูบางรักโอ้ยหนักเลยเดี๋ยวขอ วาง เมนูก่อนสงสัยจะได้ซื้อขาหมูกลับแล้วนะครับเพราะว่ากลิ่นหอมมากนะครับ สูตรนี้จากกรุงเทพ นะ โอ้โหขายดีมากพี่ศักดิ์มาแถวนี้ต้องได้ลองนะผมว่าเพราะว่า ดูชาวบ้านมาต่อคิวนี่ผมก็ว่า ถือว่าร้านนี้ไม่ธรรมดาจริงนะครับขาหมูยืนนานนะครับนี่ไม่ใช่ว่าลูกชิ้นยืนนานก็มีนะขาหมูยืนนานยืนนานนี่ยืนรอ <laughs> ป๋านี่ขายกันสองคนนี่บอก อ๋อลูกหลานนี่สืบทอดไหมนี่
ลูกขายอยู่ซอยคูบอน27อยู่ตอนนี้นะครับ
อ๋อลูกอยู่คูบอล27
ก็ว่างๆก็ไปดูทางนู้นหน่อยก็ได้
<laughs> ยายบี้ตัวหันผู้ใดยายบี้ ยายบี้ตัวหันผู้ใดซื้อยายบี้เจ้าบ่โอ้บ้านโดดกลางผมมีคนมาทักอีกว่ายายบี้ว่าซั่นนะโอ้แต่คนดังตัวนี่ฮู้จักพร้อมได้นี่เนาะ โอ้น้ำเข้มข้นมาก เราใช้เวลาตุ๋นนี่นานไหมป๋า
ช่วงเตรียมการน่ะมันนานแต่ถ้าได้ขึ้นหม้อแล้วแป๊บเดียว
โอ
สองชั่วโมง้
ขึ้นหม้อแป๊บเดียว
แต่ช่วงเตรียมการน่ะนาน
ช่วงเตรียมการนี่หมูเป็น100 โลนี่ใช้เวลานานไหมครับทำวันหนึ่ง
นาน
สั่งมาทีละกี่กิโลหมูนี่
ก็บางทีเขามาส่งให้400 โลบ้าง
อุ้ย
ถึงเมื่อเช้านี้ก็มากี่ร้อยโลนะ300 โล
300 โล400 โล
ครับ
ต่อวันเลยเหรอนี่
ต้อง300 โลนี่ขายอยู่2 วัน
300 โลขายอยู่2 วัน
ครับครับ2 วัน300 โล
เช้าก็มา3วันก่อนเมื่อวัน เสาร์ก็มา3
70แล้ว
70
70นี่70นะครับอันนี้
70 หมู100โอ้โหน่าอร่อยมากครับใช่ครับอยู่ที่ตลาดนาประชัยครับพี่ศักดิ์ เหมือนไปเดินเยาวราชเลยนะครับโคตรอร่อย <laughs> อร่อยจริง ก็การันตีกับ การันตีนะครับความอร่อยนะครับจากลูกค้านี่หลายคน มาลิ้มลองแล้วต้องติดใจแล้วต้องกลับมาซื้ออีกราคาตอนนี้เริ่มต้นที่70 บาทนะครับ ทั้งขากิทั้งขาหมูก็รวมกันกับผักรวมกับ น้ำซุปนะครับหอมอร่อยนี่ครับ อันนี้น่าจะเป็นเขียงเงินล้านแล้วนะครับนี่
เสียง หนักมากเสียง
<laughs> หนักมากเลย <laughs> โอ้โหนี่คล่องแคล่วนะครับ ส่วนกระดูกก็ไม่ให้เหลือนะครับฟ้าโถ
นี่100นะครับ
มี100อีก ครับท่านผู้ชมนะครับ มาตลาดนาพชัยนี่ต้องมาร้านนี้เลย นี่กำลังต่อคิวกันนะครับนี่เห็นไหมครับแป๊บเดียวนี่ครึ่งหม้อนะครับเบอร์60นี่แป๊บเดียวหมดแล้ว ก็เหลือน้ำซุป สับจนคล่องขายตั้งแต่บ่าย 2ถึงประมาณ6 โมงกว่าถ้าฝนไม่มานะ วันนี้อากาศก็โอเคแล้วนะครับฝนไม่มาแน่นอนนะฮะ นะ โอ้ต่อคิวจริงๆนะครับยืนนานยืนรอนะครับไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> สุดยอดเลยนะครับร้านนี้
มี70กับ100ค่ะ
ขาหมูยืนนาน บาย ยอดเลยนะครับนี่ การันตีความอร่อยนะครับเข้มข้น เหนียวนุ่ม สับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ มาช้าไม่ได้กินครับ
รอนะครับ
ถ้าไม่รอก็ไม่ได้กินเพราะว่าต้องต่อคิว <laughs> บางคนก็ตัดสินใจมาซื้อนี่ก่อนค่อยไปเลาะตลาดแม่น้องแม่ยังไม่ได้ซื้ออย่างมาเอานี่ก่อน ยังไม่ก่อน <laughs> โอ้ขายดีปะนั้นเนาะ ขายดีปานแจกเลยร้านนี่โคตรแล้ว ก็ ปกติต้องได้จับบัตรคิว ขายมา8 ปีนี่ลูกค้าพีคขนาดนี้ถือว่าสุดยอดเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ มาตลาดนาประชัยก็อย่าลืมนะครับมาแวะชิม แวะซื้อกลับบ้าน โด่งดังไกลถึง ก็ไปหลายตลาดนะครับโซนบ้านแพง เซกา
ไหนคิวอยู่ไหน
นี่
นี่เด้อ
อันนี้ไทยศรีสงครามก็ยังมาเลยนี่ สวัสดีครับ
ครับ
เป็นยังไงรสชาติที่ชิมมึงแล้ว
แซ่บอย่างใหญ่
ฮะ
แซ่บอย่างใหญ่
เล็กน้อยมากขนาด
มากผู้ใหญ่ก็ยังมาก
ผู้ใหญ่ผู้เฒ่าก็มัก
Yes
ไม่ธรรมดา
อ้วนอยู่นี่ครอบขาหมู
แม่นบ่
เออ
มาต้องซื้อทุกตลอดเลยบ่
ใช่ เรากินทุกอาทิตย์
กินทุกอาทิตย์ ซื้อทีละกี่ร้อย
60 บาท
โอ้ซื้อทีละถุง ดูครับนี่ก็คือพวกเครื่องยาจีนนะครับนี่ ถุงใหญ่ๆเลยนะครับ รสชาติจะหอมนะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่ามันจะทะลุ
ก็
นี่โอ้โหดู
หม้อละห่อนะครับ
หม้อละห่อ อันนี้หม้อเราโอ้โหกลิ่นหอมมากนะครับยาจีน
ก็ สามหม้อก็สามห่อนะครับ
วันนี้เราทำมากี่หม้อครับนี่
สามหม้อ
สามหม้อเบอร์60นี่ อ๋อ สามหม้อเบอร์60ท่านผู้ชม
หม้อหนึ่งก็ประมาณ50 โล
หม้อหนึ่ง50 โล วันนี้ประมาณ150 โล
150 โล
150 โลอ๋อโถ
นี่นะครับนี่นะครับ
อะไรนี่ครับนี่
ขาหมู
แน่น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 
เท่าไหร่ครับ
โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ ก็ถือว่าความอร่อยนี่ แล้ว รุ่นลูกค้าต่อคิวนะครับดูนะครับ ก็ทยอยมาต่อคิวเรื่อยๆเลยนะครับ ป๊าดโถขายดีจนได้ต่อคิว ขาหมูยืนนาน อาหารอร่อยของแซ่บที่ ตลาดนาพชัยวันนี้นะครับเรามานำเสนอ
ใช่เหรอ
ความอร่อยให้กับ
จีน
ท่านผู้ชมนะครับที่รับชมอยู่นะครับเดี๋ยวเรา โอ้โหขาหมูต่อคิว
นี่好吗
วันละ150 กิโลแต่ถ้าไปอยู่เซกาก็วันละ200
你
โลนะครับ ไม่ธรรมดาเลยนะ
你吃不？吃不？你知道吗？ขาหมูนี่知道ขาหมู
อืม
ไทยโดนพูดไม่ได้แล้ว
อยู่ไทยโดน
ไต้หวันเหรอ นี่เขาพวกมือเหรอไต้จิ๋วเหรอ
แต่ลูก โอ้โหน่าอร่อยมากเลย
จุ้งกัวเหรอแต้จิ๋วเหรอ
โอ้เป็นแต่แซ่บขนาดเนาะ
แต้จิ๋วได้ไหมพูดแต้จิ๋วได้ไหม เตี๋ยวติ้วเว้ยอ่อยปักสาววะเตี๋ยวติ้วเว้ย คนละปาก
<laughs> คนละจีน
เขาก็จีน
มาคนละมอง
นึกว่าจีนเยาวราชพอคุยกันได้อยู่
<laughs> อืม อันนี้สดจากไปเรียนสูตรมาจากไหนนะกรุงเทพเนี่ย
อ๋อญาติสูตรดั้งเดิมของญาตินั่นแหละครับ
อยู่ดั้งเดิมของญาติ
ครับ
มาจากจีนเลยบ่
ของ เดิมก็อยู่กิโล8ก็พวกอาปามาเขาก็ทำขายกันอยู่
ของเฮียนี่เป็นรุ่นไหนละ
ผมเหรอ
ครับ
โอ้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไม่รู้รุ่นเลย
ผมก็ทำมา30 ปีแล้วนะดั้งเดิมนะ
ของเฮียนี่30 ปีแล้วโอ้โหสุดยอดเลยครับท่านผู้ชม
ตั้งแต่สมัยต้มหัวหมูพะโล้ กับ
ตั้งแต่ราคาถุงเท่าไหร่เริ่มต้น
เริ่มต้น30 บาท
<laughs> ตอนนั้นหมูโลเท่าไหร่
ตอนนั้นอยู่กิโล8ก็ทำให้เจ๊ใหญ่เขา ก็ทำหัวหมูพะโล้
อืม
หัวหมูพะโล้นี่วันทำเป็น100 หัวเลยนะหัวหมูพะโล้นะ
หัวหมูพะโล้นะ
อยู่กิโล8รามอินทรา
หอม
ผมก็ได้สูตรมาจากเจ๊แหละ
เครื่องเทศ โอ้มาทำ
เจ๊ใหญ่ เดี๋ยวนี้เขาก็
วันละ 150 โลนี่ถามจริงๆนี่รายได้เท่าไหร่ป๋า นัดหนึ่งเนี่ย
รายได้เยอะอยู่แต่ก็ไม่พอใช้อยู่นะ
รายได้เยอะแต่ไม่พอใช้ ต้นทุนมันสูง วันหนึ่งนี่ลงทุนเท่าไหร่นี่ 150 ทั้งเครื่องทั้งอะไร
โลก็ 15,000 นะครับ
โอ้
ตกตอนนี้หมูมัน 90 บาทต่อโล
กะเฉพาะใช่นี้
อันนี้ 100 นะ
โอ้โห นี่ 100 นะครับ นี่มาตรฐานเลยนะครับ ก็จะมีน้ำซุปมีเยอะเลยนะครับนี่
100 นะครับ
นะครับ ก็แพ็คไม่ทันครับ คือมายืน 2 ชั่วโมง ปั๊บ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  ตักแล้วก็กลับเลยนะครับเนี่ย ไม่นานครับ แต่คนนี่ยืนรอก็ทยอยกันมาต่อคิวเรื่อยๆ ป๋ามาแต่ไสนี่ มาซื้อนี่บ่
ซื้อนี่
แซ่บบ่
ก็พอกิน
พอกินอยู่
แม่น
เออ โอ้ ราคาก็พอฟัง หมูแพงก็กินได้หมดเนาะ
แม่น
มันลองคอนะแม่นบ่ ก็ฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับ นี่วันนี้ก็ถือว่าเราได้มาดูร้านเด็ดอีกร้านหนึ่งของตลาดนาพระชัยวันนี้ ขาหมูยืนนาน วันละ 150 โล แต่ถ้าเป็นเซกานี่ 200 โล ไม่ธรรมดา ยอดเลยนะครับ เริ่มต้นที่ 70 บาท 100 บาทนะครับ ความอร่อย โอ้โห แน่นอนครับ เนี่ย มาต่อคิวกันอีกแล้วเนี่ย ขวัญใจพี่น้องโซนนี้เลยนี่เนาะ เดี๋ยวเราขอรายละเอียด เดี๋ยวเราจะไปลงข่าวกันนิดนึงนะครับ โอ้ย แซ่บแซ่บ เดี๋ยวได้ไปดูไลฟ์ต่อไปนะครับ ไลฟ์นี้ขอบคุณร้านขาหมูบางรักนะครับ ที่ตลาดนาพระชัยนะครับ กับความอร่อยที่ไม่ธรรมดา แบบต่อคิวนานเลยนะครับ โอ้โห ถอยมาดูครับท่านผู้ชม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด บางทีได้โค้งเลยครับนี่ ของแท้ครับ อร่อยจริง ต่างจังหวัดหากินรสชาติแบบนี้ยากว่างั้นนะครับ อุดหนุนทุกอาทิตย์ แม่โมและน้องมิก อุดมมา ขอบคุณมากเลยครับ ก็ถือว่าสุดยอด น่าจะสุดยอดจริงๆ ครับ ถ้าไม่สุดยอดก็คงไม่ถึงขนาดนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปสอบถามข้อมูลนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาดูอีกต่ออีกนะครับ โอ้โห มาต่อคิวเรื่อยๆ เลยนะครับ ขาหมูต่อคิวนะครับ ต้องไปโพสต์ใหม่แล้วนะครับ ขายมานานกว่า 8 ปีเฉพาะที่นี่นะครับ แต่ทำมากว่า 30 ปี สูตรเด็ดจากเยาวราช สุดยอดเลยร้านนี้ มาปุ๊บไม่ได้นั่งเลยนะครับ เอา เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับผม สวัสดีครับ